อือฮึ มาแล้วครับโอ้ มาโยกด้วยซ้าย ปั่นหลอก fake volley หนึ่งช็อต บอลหมุน fake สองช็อต เยดโดดอก <laughs> แม่งถือดอกไม้มาเล่นเกมเลย <laughs> แล้วก็ fake ด้วยขวาป่ะ อันนี้ขวา fake ด้วยขวาหนึ่งช็อต แล้วก็ fake สุดท้ายเย้ เท่เท่เท่แสงเงาสวยปัง สั้นๆง่ายๆนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวย Impact กว่าตัวอย่างที่เคยผ่านมาเยอะมากเลยนะครับ แบบ ว้าว amazing แต่ใครจะไม่ติดสักตรงล่ะครับ ตรงหัวกะโหลกผมอาจมีติดนะครับว่ามัน Impact Frame ที่ขึ้นมามันก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ แต่ผมก็ยังโออยู่นะครับ โอ้คูอหอที่ไม่ได้แปลว่าโอ้โห ผมไม่ได้เข้าเกมมานานนะครับ ก็รู้สึกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ เราไปดูที่สไตล์ดีกว่านะถ้าจะมีนางิเราก็ต้องสุ่มได้นางิก่อนนะครับ เพื่อเกมเข้าใจดี rework เหมือนตอนลินนะครับแต่นี่มันสไตล์โคตรตับเตี้ยเรียกกระจอกครับ <laughs> ไม่รู้จะ rework หรือเปล่าส่งน่าจะเพิ่ม buff ใหม่แต่สุ่มไปก่อนจะเป็นอะไรไป อ่าฮะในที่สุดก็ได้แหละ rate มึงไม่ได้แดกกูหรอก